สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Rock of Ages ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ คือไปเห็นพี่เชฟเล่นแล้วอยากเล่นมั่งนะครับ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเรากลับไปด่านหนึ่งเลยนะครับ ชึบ สนุกครับเกมนี้ สนุกมากสนุกมาย เริ่ม battle กันได้เลย เพิ่งลองเล่นนะครับ ยังเล่นไม่จบ ยังไม่ผ่านไอ้มังกรปัญญาอ่อนนั่น อันนี้ในเรื่อง เรื่องคราวนี้ก็สนุกจริงนะครับ ลากหนี เหมือนอยู่ในนรกอะครับ เนี่ยเหมือนเราอยู่ในนรกรู้สึกนะครับ รู้สึกเหมือนเราอยู่ในนรก แน่ๆอยู่ในนรกแน่ๆ เนี่ยมีคนโดนทรมานอะไรพวกนี้อยู่ครับ ผมว่าน่าจะนรกนะ ไม่เกลียน ไม่เกลียน เหมือนหนังตาลุงเลยนะครับ เหมือนหนังตาลุงมาก มาเลยด่านแรกนะครับ Hades ชื่อด่านว่า Hades ควบคุมก็พื้นฐาน นี่ก็มันก็จะมีบอกครับควบคุม อันนี้ต้องเล่นสตือนะครับเพื่อชนในนี้ นี่จะแรงมากเลย ตอนนี้จะเป็นเวลาปากตอนนี้ก็จะเป็นเวลานั่นนะครับ อะไรวะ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  เวลาที่หิน จะออกมาใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นชีวิตของไอ้ ประตูนั้นนะครับ ถ้าอยากดาวน์โหลดลิงก์ด้านล่างครับจบก็เกม แต่ต้องปิดนั่นก่อนนะครับ เอ้า ไม่กดไม่ได้อะ ถ้าเกิดจะโหลดนะครับ ให้ปิดโปรแกรม สแกนไวรัสก่อนนะครับ เพราะผมลองโหลดแล้วติดไวรัสครับ เกมนี้ก็คุมยากอยู่นะ ระวังด้วย ตกง่ายมากครับเกมนี้ ตอนนี้ก็ยังด่านฝึกอยู่นะครับ ฝึก อันนี้ก็มีหลายรูปแบบนะครับ แต่ก็ต้องเสียเงินด้วยหินหลายแบบ ขอเก็บตัวนี้ก่อน ไม่รู้เก็บแล้วได้อะไรนะอ๋อเก็บได้เงินนี่เอง ไม่ได้เงินดีกว่า ไม่หลอกกู เรียบร้อยโอ้มี เอาไปใส่ใจครับ เราจะได้ลงจากสวรรค์หรือนรกก็ไม่รู้นะครับ เอฟเฟกต์นี่สวยมากเลยนะครับ เอฟเฟกต์พวก เอฟเฟกต์สวยมากเลย ดูเอฟเฟกต์สวยหิน อะไรพวกนี้สวยครับ สร้างสรรค์ดีครับด่าน2ครับ ยังเก็บกุญแจไม่หมด <laughs> มันมีกุญแจนะครับ เกมนี้ เราก็จะลงมานะครับ นี่อะไรอากาเลมอนเนาะ กาลิเลโอ <laughs> ยาก อันนี้ก็ต้องสู้กันนะครับ มาเลย ถือดาบทุกเวลาเลยวันนี้ เราได้ของใหม่นะครับตรงนี้ คือเราได้ของใหม่ ได้นี้ใหม่ ได้ทุกอย่างใหม่หมดอะ ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไอ้นี้เนี่ย ยิงล่วงได้ครับ คือผมโดนยิงล่วงมาหลายครั้งครับ วัวก็ดีเหมือนกันนะครับ แนะนำให้วัวอยู่กันเป็นกลุ่มๆจะช่วยกันผลัก เวรกรรมซื้อได้แค่วัวเลยโอเค ไปเลย คือแต่ละฝั่งจะไม่เห็นแต่ละฝั่งนะครับว่าสร้างอะไรไว้มั่ง เดี๋ยวเก็บกุญแจก่อนเอ้ย ไม่มันขับยาก ขับยากมาก โอ้ ไม่ ขับยากจริง เอ้ยข้ามหนึ่งด้วยเว้ยเทพอะ กันไว้อย่างงี้ ได้ เรียบร้อยแล้วครับเราได้ไปหนึ่งแต้ม ไอหินนั่นคือมันนะครับ เฮ้ยโอ้เชียด โอเค นี่คือจุดกึ่งกลางนี่คือจุดที่หินมันกำลัง ไอจุดนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ นี่ ว่ากันไป ก็รู้อยู่ว่ามันใช้ถ่วงเวลาครับ ใช้ ป้องกันให้มันเข้ามาไม่ได้หรอก ซื้อเลยครับ เราเก่งเราเทพแล้ว ทำไมแม่งยังไม่ข้ามมาข้ามยากมาก ไม่เกี่ยว ตัวบ้าแล้ว สนุกมากเลย เอฟเฟกต์ก็สวย ผมไม่รู้ว่าผมปรับเป็นไทย หรือยัง โอ้ยไปเถอะเก๊ ทำไมเริ่มแหลกแล้ววะ เริ่มแหลก หินมันยังไม่ออกมา ทำไมหินมันไม่ออกมาวะเกียน ไม่ ยิงแม่งทั้งหมดเลย ยิงจากฝั่งนี้นะ ไกลเวอร์ เรายิงไกล นะครับคือยิง จากที่สุด ว้าว เอ้ยเอ้ย แม่งเอ้ย ก็คือยิงดีที่สุดนะ แล้วมันก็ทำให้หินเรา แตกเลย แล้วก็ไปเลย กันไม่ทันแล้วจ้าใจบอด โคตรแรงเลย เย้เฮ้ย สุดยอด เป็นแต่นะครับ ไปด่านต่อไปกันเลย ในคลิปละกี่ด่านดีเนี่ย คลิปละ3ด่านก็พอนะครับ ตึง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  ตึง ลีโอไนดัส ล้อเลียนเขา
This is
It's Sparta. ไอ้ตรงการ์ตูนนี่มันเขาทำสนุกนะครับเนี่ย ทำน่าติดตาม เห็นบางอันนะครับทำแล้วแบบไม่อยากดู อันนี้ แนะนำให้เอาช้างปิดไว้แถวนี้ ยิงไปข้างหลังได้ไหมวะเนี่ย ไม่เราจะเอาหัวปิด เราก็ป้องกันหน้า อาหารอยู่ตรงนี้นะครับ สิ่งที่สร้างได้ก็คือไอ้ เอาหอคอยแล้ว ก็ ถ้าเกิดหินมาแล้ว ให้รีบไปนะครับ เดี๋ยวเราถ้าเกิด คือใครเกมเนี้ยใครเริ่มออกตัวก่อนนะ คนนั้นได้เปรียบ ช้าง สร้างที่นะครับเฮ้ยแป๊บหนึ่ง เสียงดังไปนะครับ โอ้เสียงเบาไปก็ขออภัยนะครับ ร้องไห้แล้ว นี่ขนาด โอเค setting เอ้ยลอง setting นี่เลย <coughs> ไม่น่าจะมีอะไร กลับไปหายแล้ว เสียงเบาหน่อยนะครับโอ้โหกี้เสียงดังมาก นี่ครับเนี่ย พอมันดักแถวนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็โดนเหมือนกันครับ โดยช้างเผือก ต่างฝ่ายต่างจะไม่เห็นในป้อมคู่ต่อสู้นะครับ เอ้ย โดนช้างควิดนั่นไงโดนช้างไปเลย เขาบอกอะไรว่าอีกอย่างนึงครับ คือ เนี่ยจุดสีเนี่ย ถ้าเกิดสมมติเราวางตัวอะไรไปแล้วอ่ะ มันจะไม่สามารถเอาอย่างอื่นมาวางอีกได้นะครับ ก็ตามเกมของเขานะครับ เราก็ต้องพยายามยิงให้มันตกนะครับ ตกไปจากโลกนี้ซะ 7K ข้ามช้างได้ ไม่อยากได้ช้างเนี่ยสองตัว เฮ้ยขอสร้างอีกหนึ่งตัวไม่ได้ไง แม่งเลย นะครับช้างช้างช้างทะลัก กุญแจอันหนึ่งอยู่ไหนผมก็ไม่รู้นะหรือว่าอยู่ข้างบนนะ ไปถึงบนมั่งสักครั้ง สักครั้งในชีวิต สักครั้งในชีวิต มันไงกุญแจโอ้ยมันจริงมาก อุ้ยวิดีโอนั่นแหละเย้เค นะครับเราก็เก็บกุญแจได้ครบ3อันแล้ว เบรกไม่ทันแล้ว เฮ้ย โอ้โหแรงมากเลย ครั้งเดียวคือมันด้องอะ แค่ครั้งเดียว เฮ้ยชิบหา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 ย เนี่ยช้างเราอยู่เยอะโคตร สร้างอย่างนี้ไหมนะครับมันจะได้ไปยากๆชุบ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 เอ้า30ทำอะไรดี จริงมันเล่นเนี่ย ไหนละ ไม่ดู ไปไม่ได้ไม่ได้ ไปลำบากมากครับตรงนี้ บอกแล้ว มันยังจ้างอ่ะ รีบไปดีกว่า ชนะแล้วครับตานี้ ได้แอมก่อน ชนะแล้ว เอ้ยยาเวียดิ โอ้โหดูผมเล่น ตัวมีตัวอะไรมั่งมีเครื่องยิงหินนะยิงฉันไม่โดนหรอก ป้อมกา มันเมื่อกี้ damage มันน้อยครับ แต่ถ้าอีกครั้งหนึ่งก็ไม่แน่ว่ามันจะทำลาย ประสาทเราได้หรือเปล่านะครับ กระโดดและหินกระแทกมากๆนี่ระวังหินแตก หินแตก เอ้ย ไม่ร่วงก็ไม่ร่วงผมไม่อยากร่วง หิน นี่ใช่หินหรือเปล่า ไม่ใช่หินธรรมดาแต่ คนแรงๆนี่ แถวแตกเลย รอมัน อีน้องตอนลุ่ง ข้าม5 นาที อีกอย่างนึงแถม นะครับ เทพแห่งดวงดาว หรือเปล่าวะจัสติน อะไรก็ไม่รู้ เป็นที่อะไรเนี่ยที่นี่ แล้วก็สู้กับไอ้ราชานี้นะครับ เป็นลูกสิงโตด้วย very nice ด่านนี้แนะนำให้ป้อมโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ ก็ดูก็ยิงล่วง ยิงล่วงคิดอะแต่อย่าซื้อป้อมมากนะครับ เดี๋ยวไม่มีเงินไปซื้อ อย่างอื่น เงินหมดตู้แล้ว วัวแถมหนึ่งตัว10 บาททำอะไรได้ไปซื้อขนมกินกันครับไป <laughs> ไอ้จุดวงกลมเนี่ยคือบอลอะถ้าเจอเกิดจะข้ามมาก็ข้ามยากนะครับแต่ถ้าเกิดจะข้ามก็ข้ามได้ แต่ผมไม่ค่อยถนัดด่านนี้เลยแต่สองด่านแรกมากกว่า นี่ครับเดี๋ยวโชว์ให้ดู อ๋อมีกุญแจอย่างนั้นด้วย แล้วฉันก็ต้อง ตั้งค่าใหม่เนี่ยนะ โอ้ยจะผ่านได้ โอ้ทางลัดนี่เอง ทางลัดดี เอากุญแจมาให้ฉัน กุญแจของฉันนะ ได้กุญแจแล้วนะครับแต่ตกตาย จบ ผมไม่ซื้ออะไรไว้เนี่ยโอ้เยอะแยะไม่หมด นี่ครับเนี่ยเกมนี้ก็สนุกนะครับแนวอินดี้นะครับ สนุกมากครับ มันแล้วติดใจ โอ้ผ่านไปละง่ายจัง มันไม่มีกับดักเหมือนด่านที่แล้วนะครับมันก็เลยผ่านไปง่าย โอ้เงินเหลือ40ทำอะไรได้ไหมเนี่ย40ซื้อขนมกิน แต่ด่านนี้จะเป็นด่านป้อมหินโดยเฉพาะนะครับ สังเกตดูฝั่งศัตรูเนี่ยมันจะมีป้อมหินเยอะมากนะครับ อ่ะยังเห็นเราเห็น <laughs> แต่เห็นก็ทำอะไรไม่ได้นะ เห็นไปก็เท่านั้น ยังไงเราก็ต้องขับไปชน อยู่ดี ทำไมกูไม่ข้ามไปทางลัดวะเนี่ย แม่งเอ้ย การมีทางลัดทำให้เราได้เปรียบ กุญแจนี้ผมเก็บไปแล้ว อันน่า ข้อสาบานกับ ตัวเองไว้แล้วว่าข้าต้องชนมัน damage แรกๆแรงโคตร ทำหน้าครับทำหน้า น่ากวนตีน กวนตีนดีจริงเกมนี้ ตรงนี้พอยิงได้ยิงได้ ยิงไม่หมด โอ้ damage น้อยนะครับ เนื่องจากเราป้องกันอย่างหนาแน่นแน่นหนา ป้องกันอีกป้องกันอีก โอ้ยเงินหมดอีกแล้ว วัวไปแดกซะ มี15ด้วย มี5มายังไง โอ้ยมี5 บาทด้วย ไม่โดนหรอกควาย ไปทางลัดแล้วลืมจำเลยนะครับ ทางลัดนะครับ แล้วก็ไปทางนี้กระโดดถึงกันแล้วครับไม่ต้องห่วง ไม่ต้องเร็วมากได้ ก็กระโดดถึงแบบเฉียดๆเกือบจะตกครับ ชนมันนิดหน่อยเกิดควันมันเล่น ขับเคลื่อนเร็วขึ้น หาเสียงกรีดนั่นจัง ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย